งานก่อนเด้อ
ค่ะ
อืม นี่ดี
ก็
ซ้อข่อยมีเรื่องสิบอกพะนะ ซ้อข่อยมีเรื่องสิบอก
เจ้าซอยข่อยเนี่ย
ข่อยลืมมันรถเตารีดลงบัดนี้มันได้ถือเสือเจ้าข่อยข่อยรู้สึกผิดปะนี่
เจ้าบ่ต้องมาตัวหรอกสารภาพผิดไปโลดเพราะว่า ว่าเจ้าเด้อก็ได้บ่ต้องมาว่าข่อย
ไปไปไป ไปไป
บ่ว่าหรอก
ไป มามา
ไปก็ไปเดินทางด้วยจวง
เอาของวงกระบอนไปหา ใหญ่แล้ว
ไม่หยัง
มาหน่อยจ้าหน่อยเนาะ จ้าหน่อย
น่ะงับมา
บ๊ายบาย
ไหนไหน
อันนี้เลย เอาแม่จวงนั่งหลังนั่งหน้านั่งหน้า มาแม่มาแม่
มาเร็วส่งแม่จ๋าเร็ว
ส่งแม่จ๋าเร็ว
ส่งแม่จ๋าส่งแม่หน่อย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ จุ๊บแม่จ๋าจุ๊บแม่จ๋า
บ๊ายบายแม่จ๋าแม่จ๋า นาอุ้มมา จ๋าค่ะบ๊ายบายให้โชคดีมีชัย
โอ้ย
ขอให้โชคดีนะคะ
มามามา ไปไปจวง พอไปพอแล้ว
ไปไปแล้วเราไปไปขึ้นรถไปเลย
ก็หากันไป นั่นแจ้งมาทำโครงลาง มันมีป้ายอยู่บน
เอาว่าไปไป
ทางที่เหนือไหม
ไม่ได้ลำของคุณเขาคนไปขายคุณ
ผมถ่ายคนนู้นมาหน่อยๆหน่อยอยู่
ผมว่าน้ำเลยสิม้าคนนั้นเลย
ร่างมาถามเหรอ
แม่มีงานที่พิษณุโลก ใช่แล้ว
ปลอดภัยนะแม่ เป็นภาษาแม่
โอ้พักแล้วเนี่ย อืมบ๊ายบายแม่จ๋า
จุ๊บจุ๊บคน
แม่จ๋าไปทำงานแล้วขึ้นอีกรอบคน
ไปไป เอาลง
โอ้
งานโอ้โหเขาพันแถมมันหักหลานมา บ่ใช่
เออ แจกเงินเลย บ่มือนี่ผัดแทนที่เพิ่นสิช่วยเฮา
พระเจ้าชู้ขึ้นอยู่ คุ้มถือกล่องห้องมาพระเจ้าพระเจ้าได้เอาลง
ผู้พ่อไปอยู่โป่งล้างค้นถ่ายเนี่ยคุณนู้นหน่อยๆร้อย
พระเจ้า